มาดูข้อนี้ครับ 7 ยกกำลัง 2 คูณกับ 7 ยกกำลัง 4 ทั้งหมดหารด้วย 7 ยกกำลัง 3 มีค่าเท่ากับเท่าใด ข้อนี้ใช้สมบัติการคูณและการหารเลขยกกำลัง อันนี้ครูเขียนจากโจทย์มาก่อน 7 ยกกำลัง 2 คูณกับ 7 ยกกำลัง 4 ส่วนด้วยก็คือการหารนั่นแหละ 7 ยกกำลัง 3 วิธีการทำข้างบนก่อน ทำตัวเศษก่อน ตัวเศษมันเป็นการคูณฐานเหมือนกัน สมบัติการคูณเลขยกกำลังฐานเหมือนกัน เขียนฐานไว้ เอาเลขชี้กำลังนี่มาบวกกัน ก็เป็น2บวก4 ตัวส่วนข้างล่างก็เป็น 7 ยกกำลัง 3 เหมือนเดิมเนาะ เท่ากับที่นี่ตัวเศษก็จะได้ 7 ยกกำลัง 2บวก4ก็จะได้เท่ากับ 6 ส่วนด้วย 7 ยกกำลัง 3 เท่ากับ ที่นี่ข้างบนเป็น 7 ยกกำลัง 6 ข้างล่างเป็น 7 ยกกำลัง 3 มันเป็นการหาร สมบัติการหารเลขยกกำลังให้เอาเลขชี้กำลังนี่มาลบกัน ก็จะได้เท่ากับ 7 ยกกำลัง 6ลบ3 6ลบ3ก็จะเหลือ 3 มันคือ 7 ยกกำลัง 3 7 ยกกำลัง 3 คือ 7 คูณกัน 3 ครั้ง 7 คูณ 7 คูณ 7 ข้อนี้จึงทำให้ตอบเท่ากับ 343 เป็นคำตอบสุดท้ายและเป็นคำตอบที่ถูกต้อง โอเคครับ เทคนิคนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่เทคนิคหน้าสวัสดีจ้า